ธานที่เคารพครับกระผมจิรายุห่วงทรัพย์ในฐานะสมาชิกรัฐสภาใช้เวลาไม่มากครับแค่สงสัยในมาตราสิบสาม วงเล็บทับสองเนี่ยนะครับโดยเฉพาะวรรคสี่ วงเล็บสี่ท่านเขียนบอกว่าตั้งคณะกรรมการแล้วเนี่ยนะครับต้องไปตั้งอีก ก็จะมีตั้งแต่กตชกตรตามมาตราสิบสี่ แล้วก็มีกพคตลก็คือคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมตามมาตรายี่สิบห้า แล้วก็มีมาตราสามสิบห้าคณะกรรมการร้องเรียนตำรวจ ยิ่งอยากจะถามท่านครับว่า มาตราหลังๆเนี่ยมันเกี่ยวโยงกับมาตราแรกแบบไหนอย่างไร และการไปออกคุณสมบัติเนี่ยนะครับเช่นเพื่อตรวจสอบติดตามประเมินผลข้าราชการในพื้นที่ต่างๆเนี่ย เหมือนกับที่ผมพูดเมื่อมาตราที่แล้วใช่ไหมครับที่มีกตร โรงพัก ถ้ามีจริง เป็นระดับโรงพักไปถึงระดับอำเภอโรงพักขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กที่ท่านเคยพูดตั้งแต่มาตราต้นๆมันควรจะเป็นแบบไหน แล้วก็ฝากท่านด้วยนะครับกตรทุกวันนี้เนี่ยสังคมไทยรู้กันดีครับว่า มีสตังค์หน่อยอาเฮียอากูก็เข้าไปเป็นประธานกตรไปชี้นำผู้กำกับก็บางโรงพักก็สามารถทำได้เพราะท่านเป็นคนจ่ายตังค์ นอกจากนี้ครับจึงอยากจะฝากคณะกรรมาธิการลงรายละเอียดให้กับท่านสมาชิกและพี่น้องประชาชนชาวตำรวจ ทั่วประเทศไทยหลายแสนคนได้ทราบด้วยว่า ถ้ามันจะไม่มีกตรระดับโรงพักและไปใช้ระดับชาติหรือกตรของจังหวัดจะเป็นโอกาสดีไหมมันจะได้มีคนที่ไปถ่วงดุลซึ่งกันและกันในท้องที่ผมจึงฝากสั้นๆไว้เพียงเท่านี้ครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับ